วีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 801 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube มิงก็ว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับและตอนที่ 801 เนี่ยก็เป็นคำถามที่แฟนคลับเนี่ยชอบถามมานะเป็นคำถามที่คลาสสิกอย่างมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ตัวสามีเนี่ยนะฮะนอกใจภรรยานะครับแล้วก็ตัวสามีต้องการจะฟ้องหย่าภรรยาทั้งที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะซึ่งเราก็เข้าใจกันดีว่ามันไม่มีเหตุหย่าอยู่แล้วนะครับคำถามก็คือว่าหากสามีนำคดีนี้เนี่ยไปฟ้องหย่าภรรยาอ้างว่าภรรยามีการทำร้ายร่างกายสามีอ้างว่าภรรยาเนี่ย มีการดุด่าว่ากล่าวหมิ่นประมาทสามีนะครับ แล้วก็อ้างว่าไม่ยอมให้ตัวสามีเนี่ยร่วมประเวณีอย่างเนี้ยนะฮะ ตัวสามีเนี่ยจะเอาเหตุเนี้ยนะที่นอกใจไปคบหาหญิงอื่นและอ้างเหตุสมมุติขึ้นมาเนี่ยมาฟ้องหย่าภรรยาได้หรือไม่นะครับ ก็แน่นอนครับ ทนายวิรยุทธ์ก็ต้องตอบแบบฟันธงเลยว่านะครับถ้าท่านนอกใจภรรยาของท่านเองนะครับแล้วก็ไปฟ้องหย่าเมียที่จดทะเบียนสมรสของท่านเนี่ย ข้อเท็จจริงเช่นนี้เนี่ยไม่มีเหตุหย่านะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้นะครับแฟนคลับท่านใดนะครับสนใจที่จะให้คำปรึกษาหรือจะสนับสนุนช่อง YouTube ของทนายวิรยุทธเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับแฟนคลับท่านอื่นเนี่ยสามารถที่จะติดต่อนะครับโอนเงินมาได้นะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับในการทำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ ในส่วนที่มันไม่มีเหตุหย่าเพราะตัวสามีนะฮะนอกใจภรรยาเนี่ยทนายอยากจะยกตัวอย่างของทนายเองให้ฟังกันชัดๆไปเลยนะครับก็เป็นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวนะครับเป็นศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ 1903/2565 นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2565 นะครับ คดีเรื่องนี้เนี่ยทนายวีรยุทธ์เนี่ยนะฮะก็เป็นทนายจำเลยนะฮะในศาลชั้นต้นและในศาลอุทธรณ์นะฮะส่วนตัวโจทก์เนี่ยนะก็เป็นสามีที่จดทะเบียนสมรสกับจำเลยจำเลยเป็นภรรยาของโจทก์นะครับโดยโจทก์เนี่ยนะฮะต้องการที่จะมีเมียใหม่เอาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จำเลยจับได้ว่าโจทก์มีเมียใหม่ โจทก์ก็เลยไปสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมานะครับอาจจะไม่เท็จหรอกมันอาจจะเรื่องจริงแต่มันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของจำเลยเช่น ไปอ้างว่าจำเลยทำร้ายร่างกายโจทก์ไปอ้างว่าจำเลยเนี่ยซึ่งเป็นภรรยามีการหมิ่นประมาทโจทก์นะฮะไปอ้างว่าจำเลยเนี่ยไม่ยอมร่วมประเวณีกับโจทก์ เรามาดูกันนะครับว่าศาลนะจะตัดสินว่ายังไงผมจะเน้นนะฮะในถ้อยคำของศาลอุทธรณ์นะครับว่า ในชั้นอุทธรณ์นะครับ ก่อนที่จะวินิจฉัยว่านะครับตัวจำเลยนะครับมีเหตุหย่าหรือไม่นะครับ จะต้องวินิจฉัยก่อนว่าโจทก์เนี่ยนะมีเหตุฟ้องหย่าหรือไม่ โจทก์อ้างในคำฟ้องนะครับว่าโจทก์ทำร้ายร่างกายไอ้จำเลยเนี่ยทำร้ายร่างกายและจิตใจหมิ่นประมาทเหยียดหยามโจทก์กระทำการเป็นอันเป็นปรปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยาอย่างร้ายแรงนะครับ ในชั้นนี้นะโจทก์อ้างเป็นพยานเบิกความว่าหลังจากโจทก์กับจำเลยจดทะเบียนสมรสกันโจทก์กับจำเลยทะเลาะกันบ่อยครั้ง โดยจำเลยกล่าวหาว่าโจทก์คาดคะเนหรือและสันนิษฐานเอาเองว่าโจทก์มีชู้ด่าโจทก์ว่าถ้อยคำหยาบคายและขู่ว่าจะทำร้ายหลายครั้ง ต่อมาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 64 จำเลยกล่าวหาโจทก์มีชู้และทะเลาะกับโจทก์ทั้งใช้มีดเป็นอาวุธจะฟันทำร้ายโจทก์เมื่อโจทก์หลบหนีเข้าห้องและปิดประตูห้อง จำเลยใช้มีดฟันทำลายประตูห้องและเขียนข้อความขู่ว่าจะฆ่าโจทก์ไว้ที่ประตูห้องนะครับ แล้วก็มีการทะเลาะกันหลายครั้ง แล้วก็อ้างว่าจำเลยนั้นไม่ยอมให้ร่วมประเวณีด้วยนะครับ โดยศาลอุทธรณ์นะคดีนี้เนี่ยนะที่ทนายวีรยุทธ์เนี่ยเป็นทนายจำเลยเนี่ย ทนายวีรยุทธ์ก็ได้สู้นะครับว่า ตัวโจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ฟ้องหย่าศาลอุทธรณ์นะฮะก็วินิจฉัยนะครับว่า ในชั้นนี้นะครับเมื่อปรากฏว่าจำเลยนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของโจทก์เนี่ยมีภาพถ่ายตามเอกสารหมายรอลิง1ซึ่งเป็นภาพถ่ายของโจทก์กับหญิงอื่นที่แสดงความสนิทสนมกันฉันชู้สาวตามสถานที่ต่างๆตามเอกสารในแผ่นที่ 7 มีข้อความประกอบภาพถ่ายว่ารักที่สุดสุดที่รักรักเราไม่เคยจืดจางระหว่างปี 43 ถึงปี 61 นะครับอันเป็นข้อความที่แสดงถึงความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวของโจทก์กับหญิงอื่นและจำเลยยังมีหนังสือต่ออนุญาตใบประกันภัยนะกรมธรรม์ประกันชีวิตอุบัติเหตุส่วนบุคคลของโจทก์เอกสารหมายลอลิง 2 ซึ่งระบุชื่อนางสาวนอหนูนะครับเป็นผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยว่าตัวนางสาวนอหนูเป็นภรรยาของโจทก์ซึ่งในเวลาดังกล่าวโจทก์กับจำเลยเป็นภรรยาที่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับและจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยก็คือผมเป็นทนายให้จำเลยนะยังมีข้อความและภาพถ่าย การสนทนาทางแอปพลิเคชัน LINE ระหว่างโจทก์กับหญิงอื่นตามเอกสารหมายลอลิง 7 อีกด้วยและจำเลยยังมีนะครับภาพถ่ายการโอนเงินให้หญิงอื่นของโจทก์และรายการสรุปบัญชีบัตรเครดิตที่โจทก์ไปใช้กับหญิงอื่นชำระค่าเครื่องนอนกับหนังสือมอบอำนาจ และสำเนาสัญญาซื้อขายห้องชุดที่โจทก์โอนให้กับนอหนูนะฮะซึ่งเป็นหญิงชู้นะครับผมไม่ได้บอกว่าหญิงชู้นะครับผมบอกว่า เป็นการโอนให้กับนางสาวนอหนูโดยที่มีตัวจำเลยเนี่ยเป็นภรรยาแล้วกันนะครับซึ่งเอกสารพวกนี้ดังกล่าวเนี่ยนะฮะศาลอุทธรณ์เนี่ยตัดสินว่าล้วนแต่สอดรับกับคำเบิกความกับของจำเลยว่าโจทก์ฟ้องหย่าจำเลยเพราะโจทก์แอบคบหากับหญิงอื่นตลอดมาก็คือในระหว่างที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่เคยแจ้งกับจำเลยว่าเขาคบหากับหญิงอื่นแต่จำเลยจับได้ตลอดนะครับคู่สามีภรรยาด้วยเนี่ยจำเลยมีหลักฐานตลอดแต่โจทก์ไม่เคยยอมรับนะครับแต่ขอหย่าอย่างเดียวนึกออกไหมฮะผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้คือขอหย่าอย่างเดียวแต่ไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองนอกใจนะครับอันนี้ถ้าใครเป็นอยู่ที่บ้านต้องไปดูตรวจสอบนะครับ อันนี้ ก็ปรากฏว่า ตัวโจทก์เองเนี่ยยังตอบคำถามยอมรับนะฮะยังเราต้องตอบคำถามในชั้นสืบพยานเนี่ยตัวโจทก์เนี่ยเบิกความตอบคำถามค้านทนายจำเลยก็คือผมนะฮะผมถามค้านเขาว่าภาพถ่ายที่ตัวสามีก็คือตัวโจทก์นะฮะ มาถ่ายคู่กับนางสาวนอหนูเนี่ยนะฮะและบันทึกประจำวัน ที่คุณไปทำประกันชีวิตนะฮะที่ส่งเงินประกันชีวิตเนี่ยนะฮะ เป็นเอกสารของคุณหรือไม่ ผมถามแค่นี้ครับ คุณได้ทำเอกสารนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งตัวโจทก์เนี่ยฮะยอมรับนะครับว่าได้มีการทำเอกสารดังกล่าวจริงนะครับ เมื่อพิจารณาจากการเบิกความตอบคำถามค้านของทนายจำเลยนะครับตัวโจทก์นั้นจะไม่เปิดโทรศัพท์ต่อหน้าจำเลยเพราะจำเลยจะหึงหวงตลอดนะฮะประกอบกับจำเลยที่เบิกความว่าก่อนจะจดทะเบียนสมรสโจทก์จำเลยอยู่กินกันมา 28 ปีนะครับมีพฤติการ คบหาหญิงอื่นมารดาของโจทก์จึงแนะนำให้โจทก์จำเลยจดทะเบียนสมรสกันโจทก์ก็ไม่ได้โต้แย้งพยานหลักฐานในส่วนนี้ของจำเลยซึ่งเป็นทนายจำเลยนะครับข้อเท็จจริงจึงน่าเชื่อให้ฟังได้ว่า พยานหลักฐานของจำเลยนะครับมีน้ำหนักยิ่งกว่าพยานหลักฐานของโจทก์นะฮะไม่ใช่จำเลยเพียงแต่คาดคะเนหรือสันนิษฐานเอาความเข้าใจของตนเองเพราะ เหตุที่โจทก์มีพฤติการคบหาเกี่ยวพันหญิงอื่นตลอดมานะครับ นอกจากนี้นะครับที่โจทก์นะฮะ จำเลยทะเลาะกัน มีการทะเลาะกันบ่อยครั้งหลังจากนี้เนี่ยก็เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวโจทก์นั้นนะฮะมีการข่มขู่จำเลยนะครับ ว่านะฮะถ้าเกิดไม่ยอมหย่านะครับก็จะไม่ให้เงินจำเลยใช้หรือถ้าเกิดไม่ยอมหย่านะครับก็จะบีบคั้นจำเลยนะครับ จะมีการทำร้ายร่างกายจำเลยนะครับ ศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าการที่จำเลยนะครับ ตอบโต้ด้วยการทำร้ายร่างกายโจทก์เป็นการถืออาวุธนะครับ ข้อเท็จจริงเช่นนี้นะครับต้องถือว่านะครับ มิได้เกิดจากเจตนาทำให้โจทก์นะฮะได้รับอันตราย เพียงแต่นะครับเป็นการทะเลาะกันเท่านั้น <laughs> ศาลไม่ใช่ศาลฎีกานะศาลอุทธรณ์นะตัดสินว่า ตัวจำเลยตัวโจทก์เนี่ยอ้างว่าจำเลยทำร้ายร่างกายจำเลยบอกว่าเหตุที่ถือมีดไม่ใช่ถือมีดถือกรรไกรไว้เนี่ยนะฮะแล้วโจทก์เอาเท้ามาถีบจำเลยเนี่ย พอโจทก์เอาเท้ามาถีบจำเลยนะครับจำเลยไม่ได้เจตนาทำนะครับศาลอุทธรณ์บอกว่า เมื่อมีพฤติการที่ทำกันเช่นนี้เนี่ยนะถือว่ามีการทะเลาะกันนะครับ โจทก์จะอ้างเป็นเหตุหย่าไม่ได้ก็หมายความว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันในครอบครัวนะฮะทั้งสองฝ่ายทะเลาะกัน จะถือว่า ตัวจำเลยเนี่ยทำร้ายร่างกายโจทก์ไม่ได้เลยนะครับไม่เป็นเหตุหย่าเลยนะครับศาลอุทธรณ์บอกว่าถ้าเกิดว่าจำเลยนะครับกับโจทก์ทะเลาะกันนะแล้วมีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยจะถือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะตั้งใจทำร้ายคุณเนี่ยมันไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการทะเลาะนะครับพอเป็นการทะเลาะเนี่ยไม่มีเหตุหย่านะครับ อันนี้ทนายจำเลยก็คือผมเนี่ยสู้ไว้นะครับศาลอุทธรณ์นะฮะเห็นด้วย แทบจะทุกประการนะครับแทบจะทุกประการนะครับ แล้วก็อีกเหตุหย่าหนึ่งนะครับที่บอกว่านะครับ ในวันเกิดเหตุเนี่ยโจทก์ได้รับอันตรายนะครับมีบาดแผลนะครับ แต่ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยนะฮะโจทก์ตอบทนายจำเลยถามค้านในประเด็นสำคัญว่า โจทก์พูดว่า ไม่เป็นไรกินเหล้าต่อดีกว่า ประโยคนี้แหละครับไม่เป็นไรกินเหล้าต่อดีกว่านะฮะอันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าบาดแผลที่คุณทำเนี่ยขนาดคุณโดนเลือดไหลขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ คุณยังไม่ไปโรงพยาบาลเลยนะครับคุณบอกว่าคุณจะกินเหล้าต่อนะครับก็แสดงว่าคุณเมาหนักแล้วนะครับพอคุณเมาหนักปุ๊บนะครับคุณก็จะมาอ้างว่าเฮ้ยเขาเจตนาทำร้ายเนี่ยมันคงฟังไม่ขึ้นนะมันยิ่งชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ ไอ้เรื่องที่ โจทก์เนี่ยฟ้องจำเลยอ้างว่าจำเลยเนี่ยไม่ยอมร่วมประเวณีกับโจทก์เนี่ยนะศาลอุทธรณ์นะเห็นว่านะครับโจทก์ตอบคำขานค้านตอบคำถามค้านของทนายจำเลยอีกแล้วนะ ตอบคำถามค้านของทนายจำเลยก็คือผมเองนะทนายวิรยุทธ์เนี่ย บอกว่าโจทก์บอกความเบิกตอบคำถามค้านว่ายอมรับว่าโจทก์เนี่ยเคยไปปรึกษาแพทย์เรื่องการทำอวัยวะเพศของโจทก์เพื่อให้สามารถร่วมประเวณีและมีบุตรได้นะครับ และปัจจุบันโจทก์ยังไปตอบถาม คำถามติงก็คือเวลาสืบพยานเนี่ยนะมันจะต้องมีซักถามเริ่มจากโจทก์ทนายโจทก์ก่อนทนายจำเลยเป็นผู้ถามค้านแล้วก็ทนายโจทก์เป็นผู้ถามติงแล้วโจทก์เนี่ยยังไปตอบ คำเบิกความของทนายโจทก์ถามติงว่าปัจจุบันเนี่ยโจทก์ไม่มีความสามารถทางเพศและไม่สามารถร่วมประเวณีได้เนื่องจากอะไรครับอวัยวะเพศของโจทก์นะไม่สามารถใช้ร่วมประเวณีได้ก็คือมันไม่แข็งนะครับมันไม่แข็งเอาง่ายๆถ้าพูดกันภาษาผู้ชายมันไม่แข็งท่านชายของท่านมันไม่แข็งนะครับ ข้อเท็จจริงเช่นนี้เนี่ยเจือสมกับคำเบิกความของจำเลยว่า โจทก์สูบบุหรี่และดื่มสุราทุกวันทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ จากนั้นโจทก์จะมาฟ้องจำเลย โดยอ้างว่าจำเลยเนี่ยนะฮะไม่มีเหตุหย่าไม่ยอมให้โจทก์ร่วมประเวณีเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็จบนะครับศาลอุทธรณ์ก็วินิจฉัยว่าพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นไม่ให้โจทก์และจำเลยหย่าขาดจากกันนะครับ อันนี้คือทนายวิยุทธ์เนี่ยนะก็แบ่งปันประสบการณ์ในฐานะที่เป็นทนายจำเลยนะครับ ในคดีศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ 1903/2565 นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้เปิดเผยนะฮะชื่อของคู่ความนะครับ ไม่ได้เปิดเผยชื่อของโจทก์และจำเลยนะครับ ใช้อักษรย่อทั้งหมดก็ นำมาเป็นความรู้นะครับ แล้วก็แค่โชว์แค่ข้างหน้าเฉยๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับแฟนคลับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวิยุทธ์พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ